สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไปเห็นว่าที่จีนเนี่ยเขามีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนในไทยกัน เรื่องที่เขาดราม่ากันเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพันธุ์ของทุเรียนครับ ก็พันธุ์ทุเรียนมูซานคิง อย่างแรกเลยเขาสงสัยว่ามูซานคิงเนี่ยเป็นทุเรียนของที่ไหนกันแน่ ซึ่งก็มีข่าวมาจากหลายที่นะ เขาบอกว่ามูซานคิงเนี่ยเป็นพันธุ์ทุเรียนของมาเลเซีย ทีนี้ในเมื่อเชื่อกันแล้วว่าเป็นทุเรียนของมาเลเซีย เขาก็เอามาแข่งกับไทยครับว่าทุเรียนของมาเลเซียกับทุเรียนของไทยเนี่ยอันไหนมันอร่อยกว่ากัน แล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยเหมือนกับว่าทางสื่อต่างๆเขาก็เชียร์ให้เกษตรกรไทยปลูกพันธุ์มูซานคิงนี้แหละ ถึงขั้นที่เรียกว่าถ้าปลูกทุเรียนพันธุ์มูซานคิงเนี่ยนะถือว่าเป็นโอกาสทองเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นราชาแห่งทุเรียนแบบนั้นเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าเกษตรกรหลายคนเขาก็จะเริ่มปลูกพันธุ์นี้กันแล้ว บางคนก็จะเรียกว่ามูซังคิง บางคนก็มูซานคิงนะ แต่ทีนี้ผมเรียกเอาชื่อกลางๆดีกว่ามูซานคิง ทีนี้มาดูประวัติจากหลายๆที่เขาบอกว่าเดิมทีแล้วทุเรียนมูซานคิงเนี่ยนิยมปลูกกันในประเทศมาเลเซียเท่านั้น โดยเป็นการพัฒนาสายพันธุ์จากสถาบันวิจัยทางการเกษตรของมาเลเซีย ลักษณะเด่นๆเลยที่เขาบอกกันนะ ก็จะเป็นรสชาติดี รสหวานจัด มีกลิ่นฉุน เมล็ดก็จะมีขนาดแบบว่าลีบๆ มีขีดสีน้ำตาลคล้ายรูปดาวอยู่ที่ก้นของผลทุเรียน ถ้าเทียบกับหมอนทองแล้วเหมือนเขาจะบอกว่ารสชาติดีกว่า แล้วก็มีความต้านทานโรคที่สูงกว่า คือปลูกง่ายกว่า แต่เดิมเนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นก็ได้นำมาปลูกที่ภาคใต้ในไทยครับ ก็เบตงจังหวัดยะลานะ หลังจากนั้นก็มาที่ตะวันออกอย่างจันทบุรีและตราด แต่ทีนี้จากบางข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าที่จริงแล้วทุเรียนพันธุ์มูซานคิงเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีถิ่นกำเนิดในภาคใต้ของประเทศไทยนะ แต่ทางมาเลเซียเขาก็เอาไปทำการเพาะปลูกเสร็จแล้วก็เอามาตั้งชื่อใหม่เป็นมูซานคิง ทีนี้ก็เลยงงว่าตกลงแล้วข้อมูลไหนอันไหนเป็นจริงเป็นเท็จกันแน่ อันนี้ก็เป็นเรื่องดราม่าเรื่องแรกครับที่ว่ามูซานคิงเนี่ยมาจากที่ไหนกัน ต่อมาเรื่องที่สองเขาก็มาเปรียบเทียบกับทุเรียนไทยอย่างเช่นหมอนทองอะไรงี้ คือมีสาวจีนคนหนึ่งนะเขาไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วเขาก็เห็นทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์ เขาก็เลยอยากจะลองซื้อแต่เขาไม่รู้ว่าอันไหนจะดีกว่ากันระหว่างมูซานคิงกับหมอนทอง ต่อมาก็มีคนมาแนะนำเพียบเลยนะ ดูลักษณะจะมีทั้งคนไทย คนมาเลเซีย คนจีนปนๆกันมา นี่แหละดราม่าเกิดเถียงกันว่าอันไหนอร่อยที่สุดระหว่างทุเรียนไทยกับมูซานคิง คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าชาวมาเลเซียหลายๆคนพยายามที่จะบอกว่าทุเรียนมาเลเซียอร่อยกว่าทุเรียนไทย เขาก็สงสัยว่าถ้าสินค้ามันดีจริงน่ะคนจะซื้อเขาไม่ต้องมารอโฆษณาหรอก แต่ว่าถ้าทุเรียนไทยแย่กว่าจริงๆ ทุกวันนี้จะยังมีคนขายอยู่หรอ คนต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าหากคุณได้ลองกินทุเรียนมูซานคิงของมาเลเซียนะ คุณจะพบว่าทุเรียนที่คุณกินในประเทศไทยน่ะ แทบทั้งหมดเลยเป็นทุเรียนปลอม คนต่อมาเขาก็บอกว่าพันธุ์มูซานคิงเนี่ยที่จริงแล้วนำเข้าจากประเทศไทย นี่เป็นพันธุ์ที่สำนักงานเกษตรของมาเลเซียเขาเก็บไปปลูก ฉันยังเคยปลูกไว้เลยในพื้นที่ สองถึงสาม เอเคอร์ในชนบท แต่ว่าทั้งหมดมันก็เริ่มจะเป็นต้นไม้ที่เก่าแล้ว ก็น่าจะหมายถึงว่าปลูกมานานแล้วต้นมันเริ่มแก่ อีกคนเขาก็บอกว่าพอไปเจาะลึกทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยที่จริงแล้วมีมากกว่า หกร้อย สายพันธุ์นะ ไม่ใช่แค่สายพันธุ์ที่พัฒนามา สามสิบ ปีหลังนี้ แต่ยังมีสายพันธุ์ที่พัฒนามาอีกหลายร้อยปีด้วย อ๋อมีคนจีนด้วยนะที่เขามาเข้าข้างทางฝั่งเราเนี่ย แต่บอกตามตรงผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าที่จริงแล้วมาจากไหนกันแน่มูซานคิง คนต่อมาเขาก็บอกว่าคนมาเลอาจจะอิจฉาที่เห็นคนอื่นในประเทศไทยกินทุเรียน ก็เลยอดไม่ได้ที่จะบอกว่าทุเรียนไทยนั้นไม่ดีบางคนนี่ถึงขั้นที่บอกว่าทุเรียนไทยรสชาติก็คล้ายๆมันเทศ ประมาณว่ารสชาติทุเรียนไทยเนี่ยก็เหมือนมันเทศนั่นแหละแพงซะเปล่า ชาวมาเลคนต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่เคยกินทุเรียนมาเลเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะยังไม่เคยกินทุเรียนเลยด้วยซ้ำ ช่วงหลังๆนี่ส่วนมากจะเป็นชาวมาเลนะเขาก็ทุเรียนประเทศไทยที่มันอร่อยที่สุดน่ะมีด้วยเหรอ ตั้งแต่ฉันกินมายังไม่เห็นมีอะไรอร่อยตรงไหนเลย คนต่อมาก็ชาวมาเลนั่นแหละเขาก็บอกว่าทุเรียนไทยนะมันกินยาก โดยทั่วไปแล้วทุเรียนไทยจะมีกลิ่นคล้ายขี้แมวและรสหวานแค่นั้นเอง แปลว่าเขาต้องเคยกินขี้แมวมาก่อน ส่วนทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนั้นจะมีกลิ่นคล้ายๆนมเล็กน้อย เช่นเดียวกับทุเรียนเวียดนาม พวกเขาล้วนเป็นทุเรียนที่ด้อย โดยรวมแล้วทุเรียนในไทยเนี่ยมันก็คือมันเทศที่สุกแล้วเท่านั้นเอง โอ้โห ดูไปดูมาชาวมาเลแต่ละคนนี่ก็ค่อนข้างปากร้ายไม่เบาเนาะ หลังจากนั้นเมื่อสามสัปดาห์ก่อนก็มีข่าวจากทางจีนเขาก็ ออกข่าวว่าทุเรียนสวนทุเรียนในประเทศไทยน่ะปิดตัวหลายพันแห่ง ทั้งไทยทั้งเวียดนามนั่นแหละเริ่มมีการปิดสวนทุเรียนกันเพิ่มขึ้น แต่ว่าที่จีนน่ะจะมีการขยายพันธุ์มากขึ้นเรื่อยๆ อ่ะทีนี้ก็เหมือนกับว่าทางจีนทางมาเลเขาก็เริ่มที่จะข่มทุเรียนจากไทย แต่สื่อข่าวนี้ก็ดูค่อนข้างที่จะเชื่อถือไม่ได้ เพราะว่ามีคนจีนหลายคนเขาก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างคนแรกเนี่ย เขาบอกว่าฉันก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานนะ ไม่เคยเห็นธุรกิจสวนทุเรียนไทยที่ไหนปิดตัวเลย ชาวจีนคนต่อมาเขาก็บอกว่าที่จีนมีการปลูกทุเรียนด้วยเหรอ ปริมาณทุเรียนที่ผลิตในเหมาหมิงและไหหลำเนี่ยยังน้อยกว่าร้อยละหนึ่งของปริมาณที่นำเข้าจากไทย ชาวจีนคนต่อมาเขาก็บอกว่า อันที่จริงฉันก็สงสัยในความถูกต้องของข้อมูลนี้นะ มีทุเรียนในไหหนานที่ได้ออกลูกมาแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าได้เข้าถึงตลาดขนาดใหญ่แล้วหรือยัง เท่าที่รู้ก็เหมือนกับว่าพอปลูกได้ก็ขายแค่ในชนบทเท่านั้น คนต่อมาเขาก็บอกว่าทางไต้หวันน่ะก็ได้เริ่มมีการทดลองปลูกแบบเล็กน้อยอยู่เลยทุเรียนน่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวมาเลเซียอีกแล้ว เขาบอกว่าพอได้ยินคำว่าทุเรียนไทยจะส่งเข้ามาเลเซียน่ะ ฉันก็รู้สึกอยากจะหัวเราะออกมา ชาวจีนคนต่อมาเขาก็บอกว่า มาเลเซียเป็นเพียงตลาดเล็กๆและมีแต่เพียงพืชผลของตัวเองขายเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวมาเลเซียอีกแล้วเขาบอกว่าทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามนะเป็นทุเรียนเกรดต่ำสำหรับคนที่กินทุเรียนไม่เป็นเท่านั้นทุเรียนมาเลเซียไม่เหมือนกับที่อื่นถ้าคุณได้ลองกินนั่นถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการกินทุเรียนอย่างแท้จริง มีความเห็นมาตอบกลับครับเขาเป็นคนจีนเขาบอกว่าฉันสังเกตว่าเห็นมีชาวมาเลเซียหลายคนมีความหลงไหลคลั่งไคล้ในทุเรียนในประเทศตัวเองอย่างมากดูคล้ายกับคนที่เสพติดในเต้าหู้เหม็นหรือชีสที่ขึ้นรา โดยส่วนตัวแล้วน่ะฉันชอบทุเรียนแบบธรรมชาติแต่ฉันคิดว่าความชอบเกี่ยวกับเรื่องรสชาติเนี่ยมันก็เป็นรสนิยมส่วนตัว อ้าวแต่ทีนี้ความเห็นของชาวมาเลเซียอีกหลายๆคนก็ทำให้ผมงงเหมือนกันนะเพราะเขาบอกว่ามูซานคิงน่ะมันไม่ใช่ทุเรียนแท้ๆของมาเลเซียนะมาเลเซียยังมีทุเรียนที่ดีกว่านั้นอีกเหมือนกับจะไม่ยอมรับว่ามูซานคิงเนี่ยเป็นของมาเลเซีย ตกลงแล้วมันเป็นของใครกันแน่เนี่ยผมก็อ่ะแต่เอาเป็นว่าเขาเรียกว่าเป็นทุเรียนมาเลเซียกับทุเรียนไทยเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะพันอะไรก็แล้วแต่เพราะไม่ว่าจะหมอนทองมูซานคิงก้านยาวอะไรก็แล้วแต่ชาวมาเลเซียเขาก็จะบอกว่าเป็นทุเรียนเกรดต่ำรสชาติเหมือนมันเทศอีกแล้วหลายคนทำไมชอบบอกว่าเหมือนมันเทศจริงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปมาเลเซียเนี่ยซื้อมันเทศมาฝากผมหน่อยอยากจะลองกินว่ามันเหมือนทุเรียนไหมคอมเมนต์ต่อมาก็เป็นของชาวมาเลเซียเขาบอกว่าข่าวที่ได้ยินมาน่ะเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลยฉันน่ะนะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนในประเทศมาเลเซียเนี่ยแหละรวมทั้งพันธุ์โมซานคิงด้วยแต่ว่าผลผลิตได้ต่ำมากเนื่องจากสภาพอากาศมันไม่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนชาวมาเลเซียไม่สามารถที่จะรับประทานพันธุ์โมซานคิงและหนามดำได้เนื่องจากว่าราคาพุ่งขึ้นสูงก็เนื่องมาจากผลผลิตต่ำสภาพอากาศไม่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนนั่นแหละอ่ะก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยชาวมาเลหลายๆคนเขาก็ค่อนข้างที่จะดูถูกทุเรียนไทยนะชาวมาเลก็จะบอกว่าทุเรียนไทยนะเกรดต่ำรสชาติไม่ดีเป็นของปลอมส่วนชาวจีนก็จะบอกว่าทุเรียนจีนมีมากมายมหาศาลจนแทบไม่ต้องนำเข้าจากไทยเลยก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ